เริ่มงานกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาก่อน เราจะเห็นหน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้ สวยงามนะฮะดูน่าเชื่อถือมากเลยนะครับรายละเอียดของโปรแกรมเนี่ยถ้าเราดูแล้วจะเห็นว่าตรงนี้เป็นขนาดที่เราสามารถจะขึ้น YouTube เป็น HD ได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะได้ภาพชัดๆใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูว่าตรงนี้เขาเรียก playhead playhead เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญมากเลยนะครับในการที่เราจะเป็นจุดตั้งต้นในทุกๆเรื่องนะครับ ตรงนี้เราจำไว้เลยว่านี่คือ playhead นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น timeline timeline ก็คือจังหวะต่างๆ ในการกำหนดเรื่องต่อระยะเวลานะครับ เรื่องไหนจะมาก่อนมาหลังอะไรต่ออะไรนะฮะอยู่ในไทม์ไลน์ส่วนพื้นที่กว้างๆตัวนี้ที่เราจะดูเนี่ยเขาเรียกว่า canvas นะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะถ้าเราคลิกไปเนี่ยถ้าเราจะดูแบบเต็มแบบนี้เลยก็คือ to fit นี่นะฮะดูนะครับ 3 เรื่องตรงนี้นะฮะดูง่ายๆเลยว่าถ้าจะอัดนะครับเราคลิกไปตรงนี้เป็น recorder นะครับถ้าจะ import ไฟล์นะครับคลิกไปตรงนี้จะมีไฟล์ให้เรา import เข้ามานะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะในการ render หรือว่าในการทำให้ format เป็นนามสกุลอาจจะเป็น MP4 เพื่อขึ้น YouTube ก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราเข้าใจเมนูหลักๆก่อนนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นเครื่องมือต่างๆนะฮะ เครื่องมือนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆ อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรารู้หลักๆแล้ว เราต้องทำงานทีละขั้นใช่ไหมครับ เราจะลอง Capture เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเราจะ Capture เราต้องมาที่ Record ตรงนี้ก่อนนะฮะ ปกติเราเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเนี่ยจะมีเครื่องมือในการ Record ให้อยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมใช้ตัวโปรแกรมมันเองเนี่ยจะ Record ตัวมันเอง เครื่องมือนั้นเลยไม่ขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ Capture แล้วมาอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่ามาสร้างชิ้นงานก่อน ชิ้นงานจากการ Capture ผมจะเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะ Capture ตรงนี้ให้ดูนะครับ สอนเลยนะฮะ เพื่อที่จะเปิดเว็บกับเขาได้ฟรี เห็นไหมฮะเขาบอกว่านี่เป็นภาษาไทยด้วย อันนี้ก็จะตรงกับใจที่เราต้องการนะครับ เรื่องล็อกอินเนี่ย ในเมื่อเรายังไม่เคยเปิดเราล็อกอินไม่ได้ แต่ว่าหลังจากที่เราลงทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ พอต่อไปแหละพอเราจะเข้าหน้านี้เราก็เข้ามาที่ wordpress.com แล้วก็คลิกล็อกอินนะเอานะฮะเรามาดูว่าเรามาลงทะเบียนใช้ฟรีกับเขายังไง ลองดูชื่อตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะฮะเขาให้เราใส่ชื่อก่อนว่าบล็อกเราเนี่ยจะชื่ออะไรดี เรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเมื่อเราตั้งไปแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเปลี่ยนยากมากๆนะครับ ถือว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องกังวล ลองตั้งดูนะฮะ ชื่อที่ซ้ำๆกับคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตนะ ผมจะใช้ชื่อที่ไม่น่าจะซ้ำนะครับ ผมใช้คำว่าทำให้ดูครับ ก็คงไม่มีใครเขาตั้งชื่อแปลกๆอย่างนี้นะฮะ เราก็มาดูว่า ตอนนี้พอเราทำให้ดูแล้ว username นะฮะเราคลิกไปอ๋อ username เราจำง่ายเลย เพราะว่าทำให้ดู .wordpress.com username ของเราก็คือ เห็นไหมฮะ เพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆเองเรา capture หน้าจอนะครับ สิ่งที่เราสอนนะครับ แล้วเราก็เซฟมัน พอเซฟมันปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ในโปรแกรมให้เราโดยอัตโนมัติเลย เราจำชื่อได้นะฮะ เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่าทำให้ดู 3 นะครับ เพราะนั้นไฟล์งานทำให้ดู 3 อยู่ตรงนี้แหละ นี่แหละครับชิ้นงานที่เราจะมาทำงานกัน ถ้าเราจะตัดต่อนะครับ ให้มันมีไฟล์เสียงเข้ามาแทรกเป็นเสียงดนตรี ถ้าเราจะ zoom in zoom out นะครับ ถ้าเราจะให้มันมี transition ในการเปลี่ยนภาพอย่างมีเอฟเฟกต์ เห็นไหมครับ ชิ้นงานตัวนี้รอเราอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะค่อยๆอธิบายทีละเมนูนะครับ ที่จะเอามาใส่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชิ้นงานเราจากธรรมดาเนี่ยนะครับ ให้เป็นชิ้นงานของมืออาชีพ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ